โอ้ตัวใหญ่เว้ย พุดทีนี้
หาเรากิน
รอดนะแก้มช้ำหมดเลือดตัวโอ้ยตัวนี้
ไข่อะ
แค่ไข่กับ
โอ้โหครึ่งโล
มีกี่ตัวเนี่ย
มีสองตัว
สองตัวแค่เนี้ย โอ้ นี่ซื้อฮะ
เอาอีกตัวเหรอขายมา
เอาเอาทำไมอ่ะ
ปล่อยกี่ตัว
ปล่อยสองตัวเอ้ย
แต่น่าจะไปเอาถังนู้นมา
โอ้ปรากฏด้วย ปรากฏว่าเนาะเนาะ โอ้อันนี้ปลาไอ้นี่ไว้เนี่ย อันนี้ปลา เขาเรียกปลาไอ้อีกาหรือเปล่าอันนี้ ตัว อีสกอะไรตัวป้อมนักวะธรรมดาจะยาวกว่านี้ไข่ซะจนท้องหลามมันนะ
มันปลาคนละอย่างนะเนี่ย
เออเหมือนกับปลาอีกา
อันนี้ตาต่ำอันนี้ตาสูง นี่เป็นปลาเหรอ
ตัวมันก็ สั้นยาวกันด้วยเนี่ย
ปลาคนละยี่ห้อนะ
ตัวมันป้านปะแล้วมันใหญ่กว่า
โจนมันหลายตัวกัน
แล้วตัวมัน
เฮ้ยมาไอ้ลูกตาลมีร่วงแล้ววันนี้ ลูกตาลดูลูกตาล
สูงก็ลงคนงานหามันมันแตกกว่าน้ำร่วงมามันสูงมันคนละอย่างนะ
ดู ลูกปลา โอ้ ลูกตาลลูกตาล หาลูกตาล ลูกตาลมัน โอ้ยปลาจิ๋วน่าดูเลยเว้ย ตะเพียนก็เยอะเว้ย โอ้ตะเพียน ตะเพียน นี่ก็สระปลา น้องไอ้ตอนนี้กำลังรวมปลาอยู่ กำลังรวมปลา โอ้
ปลาผลิตมัน เยอะทุกปี
แต่เค็มมันมันถึงแดดแต่มันไม่ตูหรอกใช่ว่ามันยิ่งตูยิ่งเค็มใช่เฮ้ยมันยิ่งเค็มได้ไงเค็มมันก็ไม่ตูดิ
เขาไม่ได้อาบน้ำเปิดเปิดเพลงมาเต็มบ้านเลย
ยิ่งตูยิ่งไปกินดิ
ไก่ ไก่ อีกทีก็ไปสี่
โอ้ตอนนี้กำลังเอาขึ้นรถ ตะเพียนน้องเลย ตะเพียนตะเพียนตะเพียน ปลาตะเพียน นิน ปลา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  ปลาปลาปลา
ปลาใหญ่เราต้องเอาไว้
โอ้ตอน ตอนนี้เขาไม่นิยมเลี้ยงตัวใหญ่ๆนะ เลี้ยงได้แค่นี้นะตอนนี้เนาะ
มันตายหมดลุง
ถึงว่าสิมันเลี้ยงได้แค่นี้
เฮ้ยบอยไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเอาตาปลาปูดเนี่ยรวมไปพวกนั้นเอาไป
ได้ได้นะ
โอ้
ซิวไข่เต็มท้องเลย
ปลาอะไรอ่ะ โอ้ยซิวควาย ซิวแก้วซิวควายเนี่ย
ปลา
กระดี่พี่ทันโต
ก่อนมันตัวใหญ่ๆใหญ่โลกว่านี่ตัวยังไม่โล
ตายหมดเลย
เออ เราไว้ก็ตายอีก ทำไมมันชอบนะก็ไม่รู้ น้ำฝนมันมาสิ
อ๋อปลาตะเพียนดีกว่านึกว่าปลาสร้อย
เพียน ต้อง
เมื่อกี้ที่เมื่อกี้ที่โดดๆนะปลากระซิวเหรอ
ตะเพียนต้องปล่อยไว้บ้างดิ เดี๋ยวไปวางไข่นะ
ฮะ
ฮะ
เพราะว่าคลองมันมีปิดน้ำเลย
ไก่ ที่โดดๆเมื่อกี้ตัวเล็กปลากระซิวเหรออ๋อเดี๋ยวปลาสร้อยมี
นี่ กระดี่ กระสร้อย
ปลาสร้อยเอาไปปล่อยบ่อท้ายเอาไปทำพันธุ์
สร้อย
ตัวเล็กอ่ะ เมื่อหอยไว้ตัวทำแล้วตัวเบลอ
รอดเหรอ
รอดเนี่ยปล่อยรอดเอาปล่อยไว้ดิมีกี่ตัวล่ะ
ไม่มี
หรือมีตัวเดียวเนี่ย
สี่ห้าตัว
เอ้ยเอาไปปล่อยไว้ปล่อยไว้เดี๋ยวใหญ่
เดี๋ยวว่ามันออกลูกเขาเนี่ยเปิดแต่ละข้อมันก็อยู่บานแล้ว
โอ้ สำคัญจะทันออกลูกหรือเปล่าพวกไอ้ปลานี่กินลูกกันหมด
ตายตายเออออกเลยใหญ่ออก
หมด
ช่วงนี้ป่วยแล้วไม่เข้ากินแล้วเนี่ย
ปลาเสียปลาตายไม่ต้องเอาไปเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวขายนี่
หนึ่ง หนึ่ง
พม่าก็จะซื้อเอาเนี่ยขายเข้าไป
ขายอ่ะ
ฮะ
ขายใคร
นู่นก่อสร้างก่อสร้าง
นี่ปลาอะไร
โอ้ ทำไม มันไม่กินอาหารเลยวะพวกนี้
มันป่วยไงมันมันป่วยเลยมัน
อืม
ตามันโตไปหมด
ตามันฝ้าตามันนี่นี่หมดเลยอ่ะ ฝ้าหมด ไอ้บ่อนู้นขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ
บ่อไหนลูก
บ่อนู้น
ผมรู้ขึ้นหมดแล้ว
บ่อนู้นขึ้นหมดละ ถึงว่ายังไม่อยู่ยังไม่ได้ขึ้น
มารอเครื่องไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รอเราก็จะเอาไปยังไงอ่ะ
ฮะ อ๋อ ไปขอน้ำเช้ารอบเหรอ
อืม
ไม่ไหวก็ไหว เยอะเลยปลา
น้อยเยอะ
เอ๊ะ
ไม่เยอะหรอ
เวลาดูไม่เยอะนะเวลาจับนะเยอะเลย
ไม่เยอะนะเนี่ย
ไม่เยอะใช่ไหม
อ๋อ
ไม่เยอะ
เราก็ซื้อไหลซื้อนะก็ยังไม่มองกันเลย
โอ้ถ้าเยอะเป็นสิบสิบตันหนน
อ๋อ
เออนี่ไม่เยอะนะปลายังได้ไปกี่คันแล้วเนี่ย
แท็กซี่
ได้คันยังเนี่ย
มีไม่น้อย
โอ้ปลาปลาปลาจัง
ธรรมดา
เอา
เยอะเลย
ธรรมดาลากตั้งสี่ห้าเที่ยวนู่นนะ
ปลานุ่มมีมีปลาปลาดุกด้วย
ไม่ไหวบอกไหวอะบอย
อันนี้ยังไม่ถึงเที่ยวเลย
เออนี่ได้เที่ยวยังเนี่ย
หมดครบก็แล้ว
ยังมั่ง
ยังไม่รู้ครับ
ดูว่าหนุ่ม
เออยังไม่ได้เที่ยวเฮ้ยได้เที่ยวยังได้ไปกี่เที่ยวละ
เดี๋ยวไม่มองเลยเลยสั่ง
อ้าว
มีเมียนี่
ไม่ได้อยู่นี่เหรอ ฮะอันนี้ อุตส่าห์ถามว่าได้กี่เที่ยว โอ้ ธรรมดามันต้องสี่ห้าเที่ยวรถ ปลามตายเกลี้ยงเหลือมี
แค่นี้
ตัว
โอ้ปลาดูเยอะเลย
เครื่อง
โอ้นั่นไม่ใช่เอง
ปลาอะไร ในที่
ปลาอย่างนู้นน่ะ
มาก็ให้หมดเขาอีก
เออ
ขับรถอยู่ใส่อะไรขนาดนั้น
บ่อนู้นน่ะเหรอ
จ้ะ
ของตะเหม็งอะนะอันนั้นปลาดุกไม่ใช่เหรอหรือปลาอะไรเขา
สงสัยปลาดุกด้วยข้างๆเห็นปลาดุกเยอะเลย
ดุกก็สวาย
โอ้
นี่ไม่มีปลาดุกเลยมีแต่
การแล้วนี่โจ้บา
ปลานิล
เออเขาเลี้ยงแต่ปลานิลนะเนี่ย
ตวง
จ้ะมีแต่ปลานิลเลย
บาตวงใต้โต๊ะ
อันนี้อันนี้แถมเนี่ย น่าจะ แถมไปด้วย
เอาร้อย
นี่โลนึงครับ
จะเอาโรยนึงด้วย
ครับ
อ๋อเออ
เอาตายตายมานี่ อันน่ะไม่ตายก็
โล
ขายด้วย
แถมให้แถมให้เอาไปกินกัน
จ้ะ
ได้ก็พูดได้อย่างนั้นอย่างนี้
แม่มันเป็นนานแล้วเลยเนี่ยตามันสวดหมดแล้ว
โย
บางตัวมันป่วยแล้วหน้าตามันน่ะมันผอมแล้วโตนตานั่นหมดแล้ว
แถมครับ
จ้อยเยอะแบบนี้
อ๋อนี่โลนึงแล้วทอนให้สี่สิบบาท
จ้าจ้า ไม่ต้องทอนก็ได้
ฮะ
เอาต้องมัดมาเลย
สองร้อยใช่ไหม
<laughs> จ้าจ้า
เออเอาร้อยเลยเขาเอาร้อย
ไม่ต้องทอนจ้า
อ่า ประมาณสองโล
อันนี้
เจ็บ
ยี่สก โอ้ยี่สกมีไว้โอ้โต เนี่ยตัวเล็กๆก็ใส่เข้าไปเองเนี่ยตัวเล็กๆก็ตัวเออนั่นแหละเอา
ขอบคุณค่ะจ้ะ
เออ
เออ
จ้ะขอบคุณ
เลยครับ
กิน
ค่ะจ้ะ
โอเค
จ้ะ
จะย่างจะต้มจะชีจะผัด
<laughs> ให้ชาวี
ใครจะไปจะใครรับอ่ะ
โอ้ย
นั่นเนี่ยแกก็มึงดีกันเลย
ได้ไปกี่เที่ยวนี่
ไปเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ได้กี่เที่ยวละ
หญิงเลย
เนี่ย
เพิ่งได้เนี่ยเพิ่งเนี่ยนะ
กี่กี่หลัวนะ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดหลัว
ยังไม่โลยังไม่
อืม
ตันเลยเลย ตายแบบนั้นเลย
ตาย เดือนสองเดือนนะมันคุกยามันสองเดือนเลยมั้งเนี่ย
วานนี่เห็น รอยอำอยู่เลยเฮ้ยหอยเชอรี่ไม่เห็นมีใครเอาวะเนี่ย
อืมเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมบอกพม่าเก็บแล้วก็
อืม
มันหลุดจากท่อวันนั้นท่อมันล้มมาไงน่าจะหลุดเข้ามาเนี่ยปลาขาวปลากระดิเอปลาตะเพียนเนี่ย เมื่อก่อนเคยดึงน้ำนี้เข้านะโหยปรากฏ ปลา
เทียบเลย
ขยงอ่ะผมลงใน
เนี่ยมันถ้าปิ่นน้ำนาน้ำเข้ามานะตอนนี้ปรากฏว่าขยะมันไข่อะไข่มันเข้ามามันก็
ใช่ เมื่อก่อนไอ้ฝายไอ้ฝายเก่าไง
นี่ละ อืม
ฝายเก่ามันตรงนี้ไหมน้ำมันไม่เคยแห้งใช่ไหม
เออ อืม
โอ้ยผมว่า ปลากดปลาขยงเนี่ยเต็มเนี่ยขาวขึ้นอะลุงข้างในเนี่ย หัว
แกพูดว่าอันนี้เอาสองแสนสองแสนผมก็เลยก็เลยเข้าใจว่า เรื่องแพงพ่อตอนนั้นกว่าเพราะพ่อ พ่อเขาเดิน สามสิบโลโลครับ เรื่องสองแสนกว่าบาท
คนบ่อบ่มีเลยแต่ว่าดินฟูคัก
เวลา
เออไม่อยากไหว
เวลา
ดินฟู ก็เลยดินโล
เรา
ก็มาละ น้ำน้ำบ่ค่อยขึ้นเลยน้ำนะ ก็ มีปลา
เขาสาวพ่ออยู่จังหวัดอะไร เรื่องรถใหญ่เขาบอก
<laughs>
น้องลอง แต่นี้
<laughs>
คือ เวลา แต่ว่าแถวบ้านเราอ่ะ บอจะ มีอะไรนะเขา ก็ มีสามล้านมีสามล้านก็
แต่ตอนนู้นแย่งกันไปบ่อยใหญ่
อ๋อ เป็นก็ที่เลย ก็เป็นที่เขาไปทำทำซอยอะไร
น้องไอ้น้ำเกือบแห้งตอนนี้ดูเบิ่งบ่ค่อยมีปลาเลย ลากเกี้ยง เหลือปลานิลบ่ค่อยกี่โตหรอก
แต่เดี๋ยวนี้มัน
ก้นบ่อ นี่มา บ่อต้นตาลท่าฉิม น้องเอ้ย ฝนก็ตก โปรยปลาย
กลัวเลยแล้วกลัวเลย มีอะไรด้วยแต่ของ แล้วก็ให้เลือก
แต่เราก็ไม่รู้ว่า พวกแกไม่ได้พวกนั่งรถอะเรา
อ๋ออ๋อ
แกมาวิ่งขายเองไง
เขา รับเป็น
เข้ามาก่อนไปลงปาก ที่กองเลือด บ้าน ใช่ใช่
บ้านเขาเลี้ยงกัน
ลม
แต่ว่าเขาปั๊ม
นี่ก็จะไปส่งให้ ลุงติก ติกเขาบอกว่าอยู่
ลม เออ
อยู่ตรง ขึ้นหน้าไปวัดจระเข้ใหญ่ใช่ป่ะเห็นสะพานแล้วเลี้ยวขวา อยู่แถวบ้านไปทางแถวแถวบ้านแถวอะไร
มาแล้ว
ติก
โอ้ปิดคลิปไว้แค่นี้กันแล้วกันเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่อก็แห้งแล้วนี่ปลาบ่ค่อยมีหรอกปลาก้นบ่อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ